เกาหลีใต้ดำนาแล้วครับ วันที่1 มิถุนายนปี 2565 ครับ แดดร้อนๆเกาหลีใต้ครับฤดูทำนาฤดูการเกษตรเกาหลีใต้ครับ เก็บภาพ วิถีชีวิต ชาวนาเกาหลีใต้มาฝากครับเกาหลีใต้ใช้รถดำนาครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์ ชุมชนหมู่บ้านคนเกาหลีใต้ครับ ภูเขาสวยมากดูท้องฟ้าสีครามครับ กับท้องนา น่าจะเพิ่งดำไปเมื่อวาน นี้แหละครับดูยังไงก็ว่าเมื่อวานครับ เพิ่งดำครับ นี่ครับทุ่งนาเกาหลีใต้ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเรามาเก็บมันฝรั่งครับ ทีมงานคุณภาพ นี่ครับห่อข้าวสำหรับข้าว เราต้องเตรียมห่อมาเองครับ ตื่นตี 4ทุกวันครับรถออกตี 5หุงข้าวห่อข้าวห่อกลับครับ มากินเองครับ นี่ครับกล้าเหลือครับไว้ ก็ไว้ซ่อมครับตรงที่ข้าวมันไม่เกิด นี่ครับดูภาพวิถีชีวิต เกษตรกรชาวเกาหลีใต้ครับ ดูครับภูมิประเทศทัศนียภาพประเทศเกาหลีใต้สวยมาก นี่แปลงมันฝรั่งที่เรากำลังจะมาทำครับ นี่ฝั่งกำลังตัดต้นอยู่ฝั่งนู้นครับเรามาลื้อพยางกับ ครับโอ้โหพักเที่ยงเรามีเถียงนาน้อยรองรับ เกาหลีก็มีเถียงนาครับโอ้ คือ เกาหลีก็มีเถียงนา โอ้นี่ครับเหมาะสำหรับกินข้าวเที่ยง ของชลประทานครับ เกาหลีใต้ฝนไม่ตกเป็นเดือนครับแต่น้ำ ครึ่งคลองครับดูครับ ฝนไม่ตกเป็นเดือนครับดูวิธีจัดการน้ำประเทศเกาหลีใต้ครับ นี่ดูครับน้ำมาจากไหนเกาหลีใต้ครับ เอาน้ำประปาครับ ทำนาครับดูครับก็ปล่อยน้ำจากน้ำประปาครับใส่ท่อครับ ดูครับเกาหลีใต้ทำนาครับ ไปไกลกว่าประเทศไทยครับ ประเทศไทยยังตามไม่ถึงครับ นี่ครับเกาหลีใต้ครับ เปิดน้ำประปาครับทำนาครับดูเอาครับ ดูครับนี่คือวิถีชีวิตเกษตรกรชาวเกาหลีใต้ครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นฟาร์มวัวครับดูครับ ฟางครับฟาง เถียงนาน้อยครับเรากินข้าวเที่ยงครับ โอ้อากาศดีมากอากาศดีมาก นี่ครับโอ้โหน่าจะมีปลาดูท่าทางแล้ว โอเคครับ วันที่1 มิถุนายนปี 2565 โนร้อยเอ็ดครับ